ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราถึงวันที่เรามาทำสัญญากันนะคะ เป็นเงินกองทุนเงินทุนหมุนเวียนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำนะคะ ว่าเป็นกลุ่มอะไรมีสมาชิก มีใครบ้าง
ค่ะก็สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประไพศรีแก้วนพรัตน์นะคะ เป็นประธานกลุ่มนะคะ ซึ่งมีสมาชิกกลุ่มอีก2ท่านนะคะ คือนางพวงรัตน์คำหอม แล้วก็นาง ธมนวันณนครค่ะ เป็นกลุ่มชื่อโครงการของกลุ่มคือพัฒนาคุณภาพสวนทุเรียนต่อยอดและปรับปรุงสวนทุเรียนให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นนะคะ ได้ทำโครงการกู้เงินจากพัฒนาสตรีนะคะจำนวน 200,000 บาทนะคะ ทางสมาชิกกลุ่มเข้าใจนะคะว่าเงินที่ได้ไปเนี่ยเอาไปทำพัฒนาต่อยอดสวนทุเรียนนะคะ เงินจำนวน 200,000 บาทเนี่ยนะคะ ได้เมื่อรับไปแล้วก็ไปทำโครงการตามวัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ แล้วก็ส่งจ่ายภายใน 24 งวดนะคะ งวดละ 8,350 บาทนะคะ ต่อเดือนจำนวน 24 เดือนค่ะ
สามารถที่จะ ส่งใช้ได้ทันตามกำหนดเวลาและก็ไม่มีปัญหานะคะ
ค่ะ
หรือว่าลูกในครอบครัวรับทราบนะคะ
ค่ะ
และก็มีผู้ใหญ่บ้านมารับทราบและก็เป็นพยานนะคะ ได้เซ็นตามเอกสารไปแล้วนะคะ
ค่ะ
สำหรับดอกเบี้ยโครงการนี้ก็10 สตังค์นะคะ ก็ถือว่าน้อยมากนะคะ ก็คิดว่าทุกท่านอาจจะชำระ หนี้ให้ครบตามที่กำหนดตามระเบียบนะคะ
ค่ะ
ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ